ครับวันนี้มาเซิร์ฟ TNT Run อีกแล้ว part ที่ 4อุ้ยเริ่มแล้ว เอื้อแลก เอื้อ เอาดิ โอ้ย โอ้ย เริ่มแล้วครับ มาแล้ว TNT Run จริงโอ้ดึงดึง โอ้โหรอบโลกเลย รอบโลกเลย อือ อึด อึด อึดเหมือนเขาก่อน ไม่ โอ้กระตุกมาก คนตาย ทะลุได้เยี่ย ใครรอดโอเคครับ ไปอีก เซิร์ฟ TNT Run ต่อ อันนี้ห้ามเอาไปชื่อผมไปใช้นะครับ มากดเลย อัดเดะ เอา อ๋อ เมื่อกี้เขาเล่นเสร็จแล้ว เฮ้ยคนดัง ตัวปลอม อันนี้มินิเกมอีกอันหนึ่งครับ โอ้ จากแล้ว ซื้อฟันเดียว อีกชั้นเดียวเป็นไร เป็นไรอ๋อ ไปฟัง ตรงนี้เนียนนะครับ ไม่มีใครหาเจอแน่นอน เกมคล้ายๆ อ๋อ โอ้เนียน เนียนที่สุดแล้ว นู่นเนียน แต่ไม่เนียนเท่าผม ผมเนียนกว่า อะไรครับ น้ำมาคัดตรงนี้เด้ๆเลย โทษทีครับเมื่อกี้มี แม่เขาเรียก โทษทีนะครับโทษที มาต่อกันเลย เอาคนนี้ก็อยู่นู่น นู่น โอ้โหมานี่แล้วโอ้ยไม่เห็นครับ โอ้ตรงนี้เนี่ยจริงๆ อ้าวเขาวิ่งเขาวิ่ง ไอ้คนเห็น เอื้อตาย โอ้โห สุดยอดแห่งความเนียน มีใครหาเจอ โอ้ย TRO 99อยู่ปะเขาเยอะ อยู่ตรงนี้ตลอด อันนี้ โอ้ อะไรอะไร เกือบไปไง โอ้ย น่าสาเลย แอบโคตรเนียนนะครับผู้ชม ใครอยากเข้าเซิร์ฟTNT Run บอกผม โอ้โหวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว ไม่ใช่หาเจอครับ ตรงนี้โคตรเนียนตรงนู้นเขาก็อยู่ตรงนู้น เห็นชัดเจน อะไร เอาเขาหายไปแล้ว ตรงนี้ครับที่ดีที่สุด ดิ เขาเลยสงสัยแล้ว ขอห้าหน่อย ห้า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  บวก อุ้ย ถึง10ผมจะวิ่งไป ผมสัญญากับตัวเองว่า ถึง10วิผมจะวิ่งไป วิ่งวิ่งวิ่ง ปิดแล้ว ชนะไปเลย yeah ใครดูคลิปนี้เสร็จแล้วช่วยกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวคลิปที่5ผมจะชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ